Home Tour บ้านคุณเจน อี พี ศูนย์
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาดูบ้านที่ของคุณเจนนะคะ ที่กำลังจะรีโนเวทกัน
ใช่ค่ะ
ณตอนนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้พี่แอนพาขึ้นไปป่ะ
เริ่ม
เล
ลุย
ย ปึ๊บ แล้วเราต้องกลับกล้องก่อนนะครับ
กลับไม่ได้ครับ
กลับไม่ได้หรอกครับถ่ายใหม่
หยุดแล้วก็เปลี่ยนใหม่
ไปเลยเราเริ่มทำที่ชั้นสองก่อนนะคะ
มาดูกันเลยนะคะทุกคน เพราะว่าชั้นแรกเรา งงไม่ถึง
<laughs>
ก็เขินนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้เราก็รื้อฝ้าไปแล้ว แล้วก็ เลาะพื้นมาดูกันดีกว่าว่า เหลืออะไรบ้าง
ทุกคนต้องเดินระวังนะคะ
ทุกคนไม่ได้เดินแกแหละ
อ๋อ <laughs> ทุกคนไม่ได้มาเหรอ
ทุกคนไม่ได้มาทุกคนดูค่ะ อันนี้นะคะนี่ก็คือเริ่มทำฝ้าใหม่แล้ว เรารื้อฝ้าเก่าออกไปแล้ว แล้วก็ทำโครงของฝ้าใหม่ อ่าท่านใดอยากจะเข้าเป็นสปอนเซอร์ก็เชิญเลยนะคะทุกคน
ไม่ระวัง
เห็นปะ
<laughs> นี่อันนี้จะเป็นห้อง master room นะคะ เราจะเริ่มทำจากห้องนี้ก่อนที่เราจะ renovate
เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะทุบนะคะ หน้าต่างเราก็จะเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบประตูใหญ่ ก็ไม่รู้ว่ามันทำได้แค่ไหนนะคะ ตอนนี้
อุ้ยดูมีวิวฝั่งนี้ดีมากเลยอ่ะอ้วน
ตรงนี้เราก็เปลี่ยนนะคะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นหน้าต่างบานเลื่อน อันนี้เป็นบ้านที่แบบสิบยี่สิบปีมาแล้ว แล้วที่เราจะ
ขอดูวิวข้างล่างหน่อย
เข้ามารีโนเวทกัน
ว้าว บ้านต้นไม้ของคุณเจน มีนกมา อึอึเต็มไปหมด
นี่ก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็คือแบบ หน้าต่างก็เป็นยุคสมัยก่อนมาก โอ้โห ยิบย่อยมากห้องนี้ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนเราก็จะทุบ ทุบแล้วก็ฉาบเรียบ
อันนี้เราจะปิด
มาตรงนี้ฮันแมนตรงนี้คือระเบียง แต่เรามองว่าระเบียงอ่ะ มันไม่ได้ใช้สอยจริงๆ เราไม่ได้มานั่งบนนี้ เราก็เลยจะทำเป็น
ห้องแต่งตัวค่ะ
ก็คือเราจะตีกรอบขึ้นมาตรงนี้เป็นกล่องตรงนี้ อุ้ยหมาเห่า
อุ๊ย
ดูบ้านเพื่อน
เบอร์ดี้ เบอร์ดี้แม่เอง ฮัลโหล ฮัลโหล
เขาชื่ออะไรหน้าเปล่า
เอาชื่อเบอร์ดี้กับลาเต้
แม่ ไอ อันนี้คือเพื่อนบ้านเรา
เป็นบ้านและมีบ้านนู้นด้วย เป็นหมาอีกหลายตัวเลย ไปดีฟ้า
อันนี้ก็คือทรานซิสเตอร์ของช่างเขานะคะทุกคน ใครอยากสนับสนุนก็เชิญนะคะ
อุ้ยแต่มันฟังได้จริงๆนะ
คลาสสิก
ไปเดี๋ยวไปดูห้องต่อไป
ห้องต่อไป อันนี้ห้องน้ำนะคะทุกคนห้องน้ำเก่า ที่เราก็จะทำใหม่ทุกอย่างอ่างน้ำก็แบบโอ้โหไม่กล้าลงไปน่ากลัวมากอารมณ์แบบว่าโอ้โหสิบยี่สิบปีอะเนาะ
<laughs>
คุณเจนกล้าลงไปนอนปะ ดูประตูตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะแล้วตรงรับช่องระบายอากาศ
เป็นบานเลื่อนสลับ
ใช่สลับฝั่งอันนี้เคาน์เตอร์ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะทุบออกนะทุกคน ทุบออกไม่ไหวกลัว ทำให้ห้องแคบมาก
<laughs> ไปดูห้องต่อไป อันนี้คืออันเขาเรียกอะไรลือปาเก้ใช่ปะ
รื้อปาเก้ไปแล้วห้องนึงเหลืออีกห้องใหญ่ห้องนึงห้องนี้รื้อเสร็จแล้ว ห้องพระก็คือว่าอันนี้คือเดิมอ่ะก็จะเป็นห้องพระแต่ว่ามองว่าห้องของพระใหญ่เกินไปเราก็เลยแต่เราจะไปเพิ่มห้องฝั่งนู้นแทนก็คือห้องรับแขกห้องนอนสองนะคะตรงนี้ก็คือ จะฉาบเรียบปิดตรงนี้ก็เป็น ฉาบปิด ฉาบปิดไปเลย แล้วยกหน้าต่างทางนี้มาเป็นทางนี้เป็นบานเลื่อนแทนเวลาสวดมนต์หรือว่าอะไรเงี้ยลมมันก็จะโฟลเข้ามาหา แต่บ้านหลังเนี้ยดีลมเข้าทุกทางเลย อ่าแล้วตรงนี้ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็น ห้องพักก็ใช้ไม่เยอะพระอาจจะตั้งตรงนี้นั่งกันตรงนี้มาไหว้พระตรงนี้ นะคะอ่ะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอมัน เริ่มเข้าที่เข้าทางเราจะมาถ่ายให้ดูใหม่ แล้วก็จะมาพูดอีกทีนึงนะคะนี่ก็จะเป็นห้องนอนสองเมื่อกี้ที่เราบอกว่าห้องพระเราอ่ะจะขยับให้ห้องนี้กว้างขึ้น ในช่างสมัยก่อนนะคือเขาก็จะเอาเสาไว้ในบ้านหมดเลยจริงๆแล้วคือเสาควรอยู่นอกบ้านมันก็เลยทำให้เราแบบว่า เกะกะมาก เอ่อตรงนี้ก็เลยจะจะ built-in นะก็คือจะ built-in เป็นที่วางของเป็นชั้นวางของตรงนี้ เพื่อให้ใส่ของได้แล้วก็ตรงเนี้ย มันเป็นเชื่อมกับห้องพักใช่ไหมก็คือเราก็จะทุบตั้งแต่ตรงนี้เพราะอันนี้ก็เป็นเสาอีกเหมือนกัน อ่าเราก็เลยจะทุบตรงตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้ทะลุเข้าไปในห้องของห้องพักตรงนี้นะคะเพื่อให้ห้องเนี้ยมีพื้นที่เยอะขึ้น
area เพิ่ม
ใช้ใช่พื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น ซึ่งเป็นห้องนอนสองแล้วก็พอมันทะลุไปแล้วอ่ะมันก็จะเป็นแบบ เอาตู้เข้าไปใส่ไป built-in เป็นตู้เสื้อผ้าเป็นห้องแต่งตัวที่เป็นซอกของมันเข้าไปที่แบบว่าไม่เห็นความรกของของบ้านของห้องนี้เพราะว่าเราแอบมันเข้าไปไว้ในนี้แล้ว แต่เรามาดูกันตอนที่มันเสร็จมันจะเห็นภาพมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้คนภาพอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ
พาไปดูวิธีรื้อไม้ปาเก้ก่อน
อันนี้ก็คือเขาบอกว่าช่างบอกว่ารื้อยากมากเพราะว่าช่างสมัยก่อนเขาเขาก็ใช้วัสดุที่ดีค่อนข้างดีเหมือนกันคือเหมือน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 สมัยนี้ที่มันเป็นคลิปล็อกอ่ะอันนั้นก็เป็นปาเก้ที่เป็นคลิปล็อก ต่างกับที่อื่ ที่เป็นแบบเหมือนเป็นแผ่นไม้ตรงๆเลย ก็รื้อง่ายแต่เนี้ยมันค่อนข้างที่จะรื้อยาก เราลองไปดูกัน ดูนะคะอันนี้ก็คือการรื้อปาเก้คลิปล็อก คลิกล็อก ถ้าสปอนเซอร์ท่านไหน อยากจะเข้าห้องนี้ อยากจะเข้าส่วนไหนต่อเติมส่วนไหนได้ เราจะรีวิวให้ให้คืนกลับไป เราก็ต้องการสปอนเซอร์อยู่นะคะทุกคนฝากด้วย การรื้อไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เราต้องเข้าใจเลยอะกำอย่างเดียว
เหมือนทีละแผ่นเนาะ
อันนี้คือการกำอย่างเดียว
<coughs> ทีละส่วนเลยอะ
ใช่ แบไม่ได้เลยนะคะ ถ้าแบเป็นไงพี่เก๋
โอ้มันแน่นมากเลยเนาะ
ใช่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เราอย่าไปแบบว่า คิดว่ามันแพงหรือว่าอะไร เราต้องเห็นเห็นใจช่างด้วยนะคะเนี่ยเขาใช้แรงเยอะมาก เพราะว่าอุปกรณ์ช่วยช่วยทุ่นแรงเนี่ยมันใช้กับที่นี่ไม่ได้จริงๆ
ต้องใช้อันอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะอันน่ะอืมค้อน
ใช้ค้อน อันนี้เพราะว่าอันเนี้ยมันใช้ไม่ได้ สกัดไม่ออก จริงๆแล้วถ้ามันเป็นกับเป็นเอ่อปาเก้ธรรมดาทั่วไปที่แบบไม่มีไม่มีคลิกล็อกตรงเนี้ย มันจะเลาะง่ายมากแต่อันเนี้ยเขาก็ใช้วัสดุที่ดีที่มันแบบคลิกล็อกกันเข้ากัน เข้ากันแบบอย่างเงี้ย มันก็เลยกระเทาะออกยากใช่
อืมอืมอืม
โอเค วันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่า เราจะมาทำ
จะไปช่วยช่าง
เราจะไปช่วยช่างทำ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดตามช่อง ออสโมซิสวิทมี ของเราด้วยนะคะทุกคน ถ้าอยากจะช่วยสนับสนุนทางด้านไหนก็เชิญเลยนะคะทุกคน วันนี้ บ๊ายบาย